มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนที่ห้า การเผยแพร่ค่ะ เราอยากให้นักเรียนเข้ามาเรียนแล้วนะคะ เราต้องเผยแพร่นะคะ โดยการทำขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ทีนี้ไซต์ที่เราทำนะคะ ก็ยังไม่ปรากฏสู่สาธารณชนค่ะ เราต้องไปคลิกที่คำว่าเผยแพร่ก่อน พอคลิกแล้วนะคะ เราก็จะต้องตั้งชื่อเว็บไซต์ของเราที่จะเกิดขึ้นนะคะ ลองพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ถ้าชื่อไซต์นั้นนะคะ มีปรากฏแล้ว ก็เราจะใช้ชื่อซ้ำกับคนอื่นไม่ได้นะคะ อาจจะเติมตัวเลขข้างหลังไปก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าซ้ำกับคนอื่นมันจะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าถ้าไม่ซ้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มากำหนดตั้งค่าเลยค่ะ ว่าใครจะดูได้บ้างนะคะ ก็คลิกที่เปลี่ยนตรงนี้จัดการตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงคำว่าลิงก์เนี่ยค่ะ คลิกใครดูได้บ้าง ใครจัดการกับเว็บไซต์เราได้บ้าง ใครแก้ไขได้บ้างนะคะ เราจะกำหนดแค่ส่วนของผู้ชมนะคะ ว่าผู้ชมที่เป็นสาธารณะแบบนี้สามารถเข้าชมได้นะคะ แล้วเราก็เช็คข้อมูลนิดนึงค่ะ เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดคำว่าเผยแพร่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเผยแพร่เว็บไซต์อยู่ จากนั้นเราไปคลิกที่รูปลูกศรข้างคำว่าเผยแพร่ค่ะนะคะ ด้านบนขวาเนี่ยเราก็ดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่เผยแพร่ได้เลย ก็จะเห็นว่าถ้าผู้คนทั่วไปที่เข้ามาดูเว็บไซต์เราก็จะเห็นหน้าตาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถคัดลอก ยู อาร์ แอล แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ หรือไปแนบกับเมนูของเว็บไซต์โรงเรียนก็ได้ค่ะเป็นยังไงคะขั้นตอนเพียงแค่ ห้า ขั้นตอนท่านก็จะได้ Google Sites เพื่อเป็นสื่อการสอนแล้ว ใครทำได้อย่างไรแล้วบ้าง สามารถวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ตรงนี้ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ